สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงาน ความหลากหลายของสัตว์หน้าดินในบริเวณพื้นที่ดินเค็มอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา คณะผู้จัดทำได้แก่ นางสาวณัฐธิดากอกัน นางสาวพรพิมลแก้วสุวรรณ และดิฉันนางสาวณัฐการมาศมูลค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในปัจจุบันปัญหาหลักของดินในประเทศไทยคือดินเค็ม ดินเค็มคือดินที่มีปริมาณเกลือชนิดต่างๆ ปะปนอยู่ในเนื้อดินสูง หรืออาจได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ เช่น สภาพพื้นที่ สภาพภูมิอากาศ สารเคมี ความรุนแรงของดินเค็มที่พบมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาคืออำเภอพิมาย ดินเค็มส่งผลกระทบต่อการปลูกพืช รวมไปถึงชนิดของสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณหน้าดินด้วย สัตว์หน้าดินคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ดินเค็มที่ระดับความลึก 10-12 เซนติเมตรจากหน้าดิน จากงานวิจัยพบว่าสัตว์หน้าดินสามารถเป็นดัชนีชี้วัดคุณภาพของน้ำได้ แต่จากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่ายังไม่มีงานวิจัยในประเทศไทยที่ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์หน้าดินในบริเวณพื้นที่ดินเค็ม ทางคณะผู้จัดทำซึ่งอาศัยอยู่อำเภอพิมายจึงเล็งเห็นถึงปัญหาและความสำคัญที่จะศึกษาสัตว์หน้าดินในบริเวณพื้นที่ดินเค็มค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อศึกษาความเค็มของดิน 2. เพื่อศึกษาจำนวนของสัตว์หน้าดิน 3. เพื่อศึกษาความหลากหลายของชนิดของสัตว์หน้าดินค่ะ
ในวิธีการดำเนินการตอนที่ 1 เลือกพื้นที่ที่ศึกษา จากนั้นเก็บตัวอย่างดิน แล้วชั่งดินให้ได้ 50 กรัม ผสมกับน้ำกลั่นในอัตราส่วน 1:2 คนให้ละลาย จากนั้นวัดค่าการนำไฟฟ้าเพื่อตรวจสอบความเค็ม โดยใช้ Conductivity Probe ค่ะ
ผลการศึกษาพบว่า ค่าการนำไฟฟ้าในตำบลกระเบื้องใหญ่พบ 16,542.33 ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ค่าการนำไฟฟ้าในตำบลสำริดพบ 3,939 ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ค่าการนำไฟฟ้าในตำบลท่าหลวงพบ 2,432.67 ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตรค่ะ
ในตอนที่ 2 การเก็บตัวอย่างสัตว์หน้าดิน สุ่มตารางสุ่มขนาด 25 x 25 ตารางเซนติเมตร ในพื้นที่ที่ศึกษา ขุดดินให้ลึก 10-12 เซนติเมตร นำดินไปชั่งให้ได้ 2 กิโลกรัม แล้วนำไปใส่เครื่อง Burette Funnel เปิดไฟทิ้งไว้ 5-7 วัน เมื่อมีตัวอย่างตกลงมา นำตัวอย่างไปศึกษาลักษณะภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ และนำไปจำแนกในระดับวงต่อไปค่ะ
ผลการศึกษาพบว่าจำนวนของสัตว์หน้าดินที่พบในตำบลสำริดพบ 14 ตัว จำนวนของสัตว์หน้าดินที่พบในตำบลท่าหลวงพบ 82 ตัว และตำบลกระเบื้องใหญ่ไม่พบสัตว์หน้าดินค่ะ จากการจัดจำแนกของวงพบว่าตำบลสำริดสามารถจำแนกได้ทั้งหมด 7 วง ตำบลท่าหลวงจำแนกได้ 14 วง และตำบลกระเบื้องใหญ่ไม่สามารถจำแนกได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนภูมิแสดงวงของสัตว์หน้าดินในบริเวณพื้นที่ดินเค็มตำบลท่าหลวงนะคะ แล้วก็จะพบว่าวงสเปซิดีมีจำนวนมากที่สุด โดยมีจำนวน 18 ตัว เราจะคิดเป็นร้อยละ 22 ของจำนวนสัตว์หน้าดินทั้งหมดที่อยู่ในตำบลท่าหลวงค่ะ และนี่ก็จะเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนวงของสัตว์หน้าดินในพื้นที่ตำบลสำริดนะคะ แล้วก็จะพบว่าวงเซซิโดไมอีดีและวงเทเนบริโอนิดีมีจำนวนมากที่สุด โดยจะพบวงละ 4 ตัว เราจะคิดเป็นร้อยละ 31 ต่อวงค่ะ และนี่ก็จะเป็นแผนภูมิแสดงจำนวนของสัตว์หน้าดินที่พบในพื้นที่ที่ศึกษา เราจะจำแนกตามวงพบว่า สัตว์หน้าดินที่พบได้ทั้งสองบริเวณ ได้แก่วงสเปซิดี เซซิโดไมอีดี และเทเนบริโอนิดีค่ะ ในการสรุปและอภิปรายผลการสำรวจโดยการวัดค่าการนำไฟฟ้า โดยที่ค่าการนำไฟฟ้ามากก็จะมีค่าความเค็มมาก ค่าการนำไฟฟ้าน้อยก็จะมีความเค็มน้อย จากการสำรวจพบว่า ค่าความเค็มในตำบลกระเบื้องใหญ่มีค่าความเค็มมากที่สุดค่ะ รองลงมาคือตำบลสำริดและตำบลท่าหลวงมีค่าความเค็มน้อยที่สุดค่ะ เนื่องจากตำบลท่าหลวง เป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากการทำนาเกลือ ภายในพื้นที่มีแสงและอุณหภูมิเหมาะแก่การ เพาะปลูกพืช ภายในบริเวณมีการเพาะปลูกพืชที่เป็นไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นพืชที่โตเร็วค่ะ เช่น ไผ่และตาลค่ะ ซึ่งพืชพวกนี้นะคะจะมีรากที่ยาวแล้วก็แข็งแรงค่ะ ซึ่งจะช่วยในการชะลอการกระจายตัวของดินเค็ม และช่วยในการปรับสมดุลของการใช้น้ำภายใต้บริเวณค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจนะคะ พบว่าตำบลท่าหลวงเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายของชนิดของสัตว์หน้าดินมากที่สุดค่ะ โดยพบทั้งหมด 82 ตัวค่ะ
ในความหลากหลายของชนิดของสัตว์หน้าดินนะคะ วงที่พบมากที่สุดในตำบลท่าหลวงคือสเปซิดีและวงที่พบมากที่สุดในตำบลสำริดคือเซซิโดไมอิดีและเทเนบิโอลิดีค่ะ สาเหตุที่พบสเปซิดีมากในตำบลท่าหลวงนะคะ เนื่องจากว่าในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีความเค็มน้อยทำให้มีการเพาะปลูกมาก มีพืชในพื้นที่เช่น ข้าวมันสำปะหลัง มันข้าวโพด หญ้าเจ้าชู้นะคะ ซึ่งพืชเหล่านี้นะคะจะเป็นอาหารของเหยื่อ โดยสเปซิดีหรือแตนจะเป็นแมลงตัวเบียน ซึ่งตัวเบียนจะเกาะอาศัยและกินแมลงตัวอื่นเป็นอาหาร และในธรรมชาติยังเป็นตัวกำจัดศัตรูพืช จึงทำให้พบได้มากในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และตำบลสำริดสาเหตุที่พบเซซิโดไมอิดีหรือบั่วมาก เนื่องจากว่าบั่วเป็นศัตรูของข้าว และยังมีอาหารเป็นข้าวและหญ้า และเทเนบิโอลิดีหรือมอดแป้ง มีข้าวเป็นอาหารเช่นกัน และสามารถดำรงชีวิตได้ในพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งมาก ซึ่งจากการสำรวจพบว่าตำบลสำริดเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การดำรงชีวิตของสัตว์ทั้งสองวง จึงทำให้พบมอดแป้งและบั่วได้มากในพื้นที่นี้ค่ะ
ซึ่งจากการศึกษานะคะ พบว่าสัตว์หน้าดินมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศ จึงสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นดัชนี บ่งบอกคุณภาพของดิน และความอุดมสมบูรณ์ของสภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆได้ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ